นี่เรียบร้อยได้ kill โอ้โห kill ในน้ำเลย นี่โดนหุ้ยโหด ปืนตอบสนองล็อกไวมากดูดิ นี่สอยคอปเตอร์มันไส้ มันรุ่นเดียวกันกับเราเลย <laughs> เอ้ยผมเกือบตุย
ดูดิเห็นไหม เรือครึ่งบกครึ่งน้ำคันนี้โคตรจะโหดเลย กดไลค์ก่อนได้ไหม ขอ2ไลค์ก็พอพี่ต้นจะได้มีตังกินมาม่า
มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน War Tycoon นะเว้ยวันนี้ผมจะพามาเล่นเรือสะเทือนบกสะเทือนน้ำนะท่านผู้ชมนะเป็นไอดีจากทางบ้านเขาส่งมานั้นราคาประมาณ860กว่า Robux หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะนี่ไง HACVOverlord นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็นเรือสะเทือนน้ำสะเทือนบกที่สามารถวิ่งในน้ำได้วิ่งบนบกก็ได้นะอาวุธที่หลากหลายมากนะเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะนี่ spawn มาแล้ว เราจะมาดูหน้าตาของยานพาหนะน่าจะเป็นแบบสีดำหมดเลยนะท่านผู้ชมดูดิอาวุธดูดิโอ้มิทรง missile อะไรก็ว่ากันไป โอ้โหดีใหญ่นะถือว่าใหญ่เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงเป็นรหัสจากทางบ้านนะไม่ใช่ไอดีผมนะเว้ย ดูดินี่ spawn แล้วก็ขี่ลงน้ำได้เว้ย วิ่งในน้ำเนี่ยก็วิ่งเร็วอยู่นะท่านผู้ชมความเร็วอยู่ประมาณ70นะ แต่วิ่งบนบกไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยเว้ย ก็ไปชนเฉยเมื่อกี้ นี่วิ่งบนบกก็วิ่งได้70เหมือนกันนะ กระสุนนั้นแรกผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะผู้ชมมันมีสัญลักษณ์คอปเตอร์ด้วยมันเหมือนเอาไว้สอยคอปเตอร์ได้นะดูดิ อุ้ยแรงรัวอยู่นะเนี่ยเป็นกระสุนระเบิดนะผู้ชม รู้สึกว่า map นี้ธรรมชาติจะเยอะนะช่วงนี้หมายเลข2นี่จะน่าจะเป็น missile นะผู้ชม missile แบบนี่แบบเราสามารถเล็งได้เองเลยตัว F นี่จะเป็นพวกล็อกเป้ารถถังนะ ตัว G นี่ผมไม่มั่นใจมันเหมือนจะเป็นปืนอัตโนมัตินะตัว Q หายตัวตัว T อันที่4นี่มันคืออะไรวะไม่ตกเป็นเป้าของอะไรหรือเปล่าดูจากสัญลักษณ์แล้วก็กดชิปมันจะเป็นกล้องให้เราสามารถซูมได้นะแล้วเราก็เลือกอาวุธยิงได้เห็นไหมนี่เห็นไหม ยิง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  โดนปะเนี่ย ยิงยิงโดนโดนโดนโอ้โหมัน reload ซูมได้ซูมได้โอ้โหคอปเตอร์คอปเตอร์มันต้องอยู่นิ่งๆนะผู้ชม อันนี้เราซูมมันอยู่ไกลมากเลยดูดิ ยิงยังไงจะโดนวะเนี่ย โอ้โหไม่โดน เอ้ยมันล็อกใครนะมันล็อกใครนะกด F กด F เราสามารถกด F ได้ มีแบบล็อกด้วยเหรอ ล็อกดี นี่ไงเราเข้ามาใกล้คอปเตอร์แล้วท่านผู้ชม โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ เออผมโดนผมโดน เฮ้ยเฮ้ยสะพานขาดเฮ้ยอันไหนมันให้ผมล็อกอะไรนะ กด F ไป ล็อกอะไรวะจะบอกนั่นล็อกไอ้เหมือนกันนี่วะไอ้นี่หน้าตาเหมือนกันนี่วะ ยิง เอาเหมือนคอปเตอร์จะหล่นแวบๆยิง นี่เรียบร้อยได้ kill โอ้โห kill ในน้ำเลย นี่น่าจะเรือลำเดียวกันหรือเปล่าต้องรีบไวตัวทันนะผู้ชมเราพิวอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนคอปเตอร์จะยิงสะพานขาดแล้วบอกเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีเครื่องบินรบด้วย มีเครื่องบินรบ ยิงให้โดน มันจะเห็นเราเฮ้ยจะตกน้ำไม่แต่เราตกได้ไม่เป็นไร ทำไมเราตกน้ำได้ โอ้โหเขาลงทุนจะมาใส่เราเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ โอ้ไม่โดนเหมือนมันใกล้จะแตกแล้วนะท่านผู้ชมมันโดนเราเว้ยมันใกล้จะแตกแล้ว นี่โดนหุ้ยโหดเดี๋ยวเหมือนมันล็อกอะไร ยิง missile ไป โดนเปล่าวะ เฮ้ยมันเราจะเจอเพื่อนกันวะ เข้าน้ำมันเข้าปั๊มน้ำมันหิวเลือดก่อนได้ไหมนี่ เราจะพังแล้วเราจะพังแล้วลบ หิวเลือดได้ไหมเนี่ย ซ่อมได้ซ่อมได้แค่ประชิดเฉยๆเราซ่อมได้เฉยมันจะเป็นต้องเข้าไปเต็มลำก็ได้นะอีมันว่าคนทำสงครามว่า มันจะมีเครื่องบินแวบๆกับรถผมใจสั่นมากเลยผู้ชมไม่ได้ทำศึกสงครามมานานแล้วใครยิงกันอยู่ไหนวะ นี่มันผมจะเห็นอะไรแวบๆด้านนี้ขอมา แจมด้วยดิเฮ้ยอะไรตกดิ ซากอะไรวะเฮ้ยมันแผ่นดินไหวเหมือนมันจะมีใครมาแถวเราหรือเปล่าผมคิดไปเองไม่มีนะไม่มีแน่นะ อย่างเงียบๆแบบนี้นะเวลามันมามันบึ้มบึ้มมาเลยนะเฮ้ยเครื่องบินอะไรเนี่ยเครื่องบินอะไรวะเฮ้ย ลำโคตรใหญ่เลยแต่เราไต่สะพานไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม เราตกน้ำได้เราไต่สะพานได้เฮ้ยเหมือนมันจะล็อกอะไรวะแวบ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  มีอะไรหรือเปล่าทางนี้ เอาซากปรักหักพังโอ้โหเครื่องบินรบโหดจัด แล้วรถใครเนี่ย แล้วรถใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจอดอะไรยิงพังก่อนละกัน โอ้ไม่อาวุธจัดหนักจัดเต็มเหลือเกิน airdrop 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 มีอะไรปะเก็บคานี้ได้ปะ ไม่กล้าลงไปเก็บเลยวะนั่นไงนั่นไงไปล็อกเป้าเขาอีกนั่น นี่ไงไม่กล้าเก็บ airdrop พวกเงี้ย เฮ้ยมีคนมีคน มันล็อกมันล็อกมันล็อกเหมือนเขาจะไปทางเนี้ย จะรู้สึกว่าปืนตอบสนองล็อกอย่างไวนะท่านผู้ชมนะ ปืนตอบสนองล็อกไวมากดูดิเฮ้ยเห็นคอปเตอร์เห็นคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ ถ้าล็อกข้างบนได้นี่บอกเลย ยิงยากว่ะยิงยากเหลือเกินต้องรอคอปเตอร์อยู่นิ่งก่อนเนาะคอปเตอร์อยู่นิ่งแล้ว ยิงยิงอุ้ยโดนปะเนี่ย ไอ้โดนโดน แต่ damage ไม่แรงมากเฮ้ยได้ อีลงน้ำเลยดีกว่าเราใช้ชีวิตในน้ำดีกว่าท่านผู้ชม รู้สึกว่ามันน่าจะชิลกว่า นี่เห็นไหมรอดได้ไหมในสะพาน ลำแบบใหญ่เลย รอดไป โอ้ my god นี่คอปเตอร์ อุ้ยคอปเตอร์อะไรวะเนี่ย ยิงยิงมันนี่เห็นเราเปล่า โดนโดนโดน นี่เครื่องบินรบ เอาหนีก่อนแป๊บนึง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ไม่โอ้ไม่ต้องอ้อมต้องอ้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว กด Q กด Q หายตัวหายตัว ไปทำเขาไว้เยอะไงไปทำเขาไว้เยอะโอ้ไม่ อันนี้เหมือนเป็นปืนยิงอัตโนมัติเห็นไหมปืนตัว G มันยิงเองนะผู้ชมเหมือนมันยิงเองเมื่อกี้เห็นไหม โอ้เขาเล็งเป้ามาที่ผมว่ะ แกจะขี่ชนฉันเลยเครื่องบินลำดำๆเนี่ยหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยเหมือนอะไรยิงเองด้วยเมื่อกี้ผมว่าผมโดนเล่นแล้วหรือเปล่า โอ้ผมเป็นทีมผมเป็นเป้าหมายโอเคเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้แล้วเฮ้ยมีปืนยิงช่วยมีปืนยิงช่วย เอาปั๊มน้ำมันดิ หิวเลือดดิ <laughs> ไม่ไหววะเอ้ยผมโดนเล่นแล้วท่านผู้ชม เขาใส่ผมคืนแล้วไม่ได้ดิฉันจะหิวเลือดดิ จะหิวเลือดฉันจะหิว โอ้โหแกมาทีละลำไม่ได้นะแกมาแบบโอ้โหมา 2-3 คนนะ แกไม่สงสารฉันเหรอแกมาทีละคนก็ได้ นี่สอยคอปเตอร์มันไส้ ยิงโดนเฉยเมื่อกี้ผมสุ่มยิงเอาดีฮะแกจะมาใส่แต่ฉันคนเดียวไม่ได้ว่าโธ่เอ้ยไอ้ปืนอัตโนมัติผมยังไม่เลิกยิงเลยนะตอนนี้ปืนผมมันยังยิงอยู่นะท่านผู้ชมโอ้ my god ยิงต่อไปลูกพ่อหิวเลือดด้วยนี่มันจะเห็นเป้าหมายอยู่โคตรไกลเลย ยิงเข้าไปให้หมดนะ มันรุ่นเดียวกันกับเราเลย <laughs> เล่นทีเพลอ ไปก่อนแอบแบบแนบเนียน <laughs> อันนี้ผมย้ายเซิร์ฟนะท่านผู้ชมนะเอายิงบ้านตัวเองทำไมอะ ยาวเฮ้อ <laughs> ยิงบ้านตัวเองทำบ้าเลย มีอะไรมาขวางหน้าบ้านปะวะไม่น่ามีนะเราก่อร่างสร้างศัตรูแล้ว เซิร์ฟเมื่อกี้เกือบไม่รอดโดนลุมนะท่านผู้ชมเฮลิคอปเตอร์ใส่ผมโอ้โหแต่ดีที่เราสอยเฮลิคอปเตอร์ได้ลำเดียวพวกสหายเขาน่าจะหายหมดนะเมื่อกี้อะไรวะนั่นอะไรวะนั่น A10 เอ้าหายน่าจะออกนอกสายตาไป นี่มันจะเห็นใครมันจะเห็นใครมันล็อกใครวะมันล็อกใครวะมันไม่เห็นวะ ขี่ขึ้นไปเลยขึ้นอะไรวะเนี่ย A10 สีดูดันดีจังวะ สีดำด้วยดูดันด้วย ชนต้นไม้หักไปหนึ่งทีมีอะไรหรือไม่ กำลังเคลื่อนย้ายมันกำลังเคลื่อนย้ายมา เฮ้ยอุ้ยเครื่องบินบินอยู่เหนือหัวเรา ไอ้เครื่องบินใกล้แตกแล้วอุ้ยระเบิดระเบิดมันระเบิดมัน ขี่เข้า safe zone ชาวบ้าน ขี่เข้า safe zone ชาวบ้าน วิธีการเอาตัวรอด <laughs> นั่นเห็นไหมมันจะตุยเอง <laughs> ขี่ชนบ้านเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวรถไรเนี่ยรถไรเนี่ย รถไรเนี่ยรถไรรถไรรถไร ฮะเอาดิเอาดิ ตุยไปเลย ก็ผมไม่รอดเหมือนกันนะแต่เขาคันเล็กแต่เขาแบบ รุนแรงนะ หิวเลือดด่วนเลยเหลือ12เฮลิคอปเตอร์อะไรวะนั่นหิวเลือดเสร็จแล้วเรามาสู้รบต่อ มันน่าจะมีล็อกเป้าพวกเครื่องบินนะท่านผู้ชมนะนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วเน้นไปเน้นไป โอ้โหโดนไม่กี่นัดเอง น่าจะนัดเดียวนะ โดนนัดเดียว เฮ้ย ได้คิวเฉย อะไรเมื่อกี้แบบเครื่องบินอะไรวะสามเหลี่ยมดักสตาร์ดักสตาร์ SR72 ฮัลโหล ยิง เขารู้เปล่าว่าเรายิงวะเฮ้ยโดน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  ซอกภูเขาโดนโดนโดนเอ้ยล่วงเอ้า ฮะหายเหรอ อะไรวะ วิแต่บทผมเห็นรถแวบๆนะผู้ชม ล็อกแล้วล็อกแล้ว ยิงข้ามทวีปไปเลยเดี๋ยวยิงให้มันหมดให้มัน cooldown ใหม่ก่อน เออใช่ปะใช่ปะอะไรวะ อย่าบอกนั่นเรือมันชั้นเหรอ เอ้ยรถถังรถถัง ถังอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่คันนี้โคตรถึกผมจำได้แต่มันถึกอุ้ยชนต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้มันยังหักอีกเหรอเราจะบุกท่านผู้ชมเราจะบุก นั่นไงมันยิงเราละ อุ้ยมันยิงแรงมันยิงแรง มันยิงเราแรง เอ้ยผมเกือบตุย โอ้โหดูดิรถถังละคันเนี้ยมันจะช้าๆนะผมรู้สึกว่ามันจะช้ารถถังคันเมื่อกี้ผมเคยเล่นอยู่จำชื่อไม่ได้ P90 ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ดิ P90 มันเป็นปืนอันนั้นไม่ใช่เหรอรู้สึกว่าแบบมันอันนี้มากเลยนะรถถังคันเมื่อกี้มันแรงแต่มันช้าถ้าเกิดว่ายิงโดนก็ตามสภาพที่เห็นเลยท่านผู้ชม <laughs> นั่นเกิดไม่รอดโอ้โหไปไม่ได้มีความสามารถพิเศษแล้วท่านผู้ชมเราสามารถลุยไปแบบนี้เลยเฮ้ยยิง เฮ้ยผมยิงต้นมะพร้าวหัก อู้อู้อู้เดียวเดียว เขาเครื่องบินสั่งการมาเหรอ อู้อู้อู้ทำไมแกถึกทนยังทนเหรอทนเหรอ ทนเหรอ นี่โดน missile ฉันด้วยโอ้ โอ้ โอ้ใจเย็นลูกพี่ ยิงคาบ้าน โอ้โหมันไม่เห็นเครื่องบินดูดิเห็นแต่แบบแสงบึบบับบึบบับมาโอ้โอ้ โอ้โอ้ยิงมั่วยิงมั่วไปก่อนโหเข้ามาแบบมันมืดไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยดูดิ เฮ้ย เห็นแต่ลำแสงอะ <laughs> ฉันแก่ตาไม่ดีหรือเปล่าโอ้ไม่มีบ้านใครมี safe zone เลยแถวนี้ เรียบร้อย คอปเตอร์ A129 อะไรวะหลังๆมานี่โดนนะท่านผู้ชมแรกๆไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ผมก็ถือว่ามันโหดดีนะผมให้คะแนน9เต็ม10แล้วกันแต่มันสู้กับเครื่องบินค่อนข้างยากนะถ้าเราแบบไม่ได้แอบแบบเข้าจังหวะเข้าชาร์จเขาเงี้ยแบบเขาอยู่เฉยๆแล้วเราแอบยิงเงี้ยแต่ถ้าเราลบซึ่งหน้าเนี่ยน่าจะสู้ยากนะผมว่าสำหรับ800กว่า Robux ผมว่ามันก็คุ้มนะสำหรับอันเนี้ยมันความสามารถพิเศษมัน หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันได้ทั้งบนบกและในน้ำนะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะพลิ้วไหวแต่ข้อเสียของมันก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไปสะดุดก้อนหินอะไรเงี้ยมันจะขี่ขับขี่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่แต่อาวุธเดอะบอกเลยโคตรเยอะแต่ถ้ามีล็อกเป้าเครื่องบินด้วยนี่โอ้โหน่าจะเต็มนะแต่ผมก็ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาเลยท่านผู้ชมก็ขอบคุณน้องเขามากๆที่ส่งไอดีมาให้ผมเล่นนะน้องคนนี้ส่งมาให้ผมเลยโคตรเยอะเลยมีแต่ของเติมนะน้องคนนี้มี game pass ทุกอันนะในเกมเนี้ยอันนี้ผมขอนอกเรื่องอีกแป๊บนึงน้องเขามี game pass ทุกอันจริงๆนะท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ยผมก็ได้เล่นไอดีน้องเขาก็พวก F35 แล้วก็เรือรบสุดโหดของเราเนี่ยผมก็เล่นได้รีวิวไปแล้วมีอาวุธครบครันกันเลยทีเดียวมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปเร็ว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 